สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะ คำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิษฐานนะคะกับไพ่นะคะ สื่อถึงบรรพบุรุษของเรานะคะ เขาอยากจะสื่ออยากจะแนะนำนะคะ หรือว่าอยากจะให้เราทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานกับไพ่นะคะ ว่าสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานะคะ อยากจะสื่อสารกับเราคืออะไรนะคะ เรามาแรนดอมเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษานะคะ ขอไพ่ทำนายนะคะ ได้โปรดสื่อถึงบรรพบุรุษนะคะ ท่านอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ อยากจะชี้แนะ อยากจะบอกกล่าวอะไร ได้โปรดเป็นสารนำทางสื่อถึงคุณด้วยเถิด สิ่งที่บรรพบุรุษอยากจะสื่อ อยากจะบอก อยากจะกล่าว ได้โปรดส่งสารผ่านไพ่ในการทำนายครั้งนี้ด้วยเถิด ว้าว ใบแรกที่เราได้นะคะ Lady enjoy growth and live rewards Trust and thief Shaman trust in your higher forces Trader exchange energy to create abundance Knife be brave and honest จากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ นั่นมันสื่อถึงว่าสิ่งที่บรรพบุรุษสื่อถึงคุณหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นของสำคัญหรือมรดก หรืออะไรทรัพย์สินอะไรที่มันตกทอดมาถึงรุ่นของคุณเองนะคะ นั่นก็คือเป็นรางวัลที่มาจากบรรพบุรุษ แต่คุณจะต้องมีการที่จะสานต่อรักษาคงไว้เหมือนกับว่ารักษาแล้วก็ดำเนินการต่อ คือรักษาให้มันคงอยู่นะคะ เพราะว่าท่านนะคะ ที่บรรพบุรุษของคุณเนาะได้ปูทางไว้ให้คุณแล้วว่าเนี่ยสิ่งตัวนี้มันตกจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นคุณนะคะ และทั้งหมดเนี่ยที่ทำมาก็เพื่อให้คุณแบบได้รับผลประโยชน์ ถือว่าเป็นรางวัล แต่สิ่งที่ท่านขอไว้ก็คือการรักษาแล้วก็การพัฒนาการทำให้มันเติบโตขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อความนะคะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ต้องมีการอาจจะเป็นในเรื่องของว่าถ้าหากมีญาติพี่น้องนะคะ คุณต้องแบ่งปันตัวเนี้ยความสิ่งต่างๆที่ได้รับมาให้แก่กันและกันนะคะ แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งที่บรรพบุรุษสื่อถึงคุณโดยรวมก็คือของขวัญทั้งหมด หรือว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับมรดกนะคะ ที่ตกจากรุ่นมาสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นคุณนะคะ ให้รักษาเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำให้มันเติบโตงอกงามนะคะ โดยบรรพบุรุษของคุณเนาะได้ปูทางไว้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่มันดี คือเขาเหมือนกับมอบมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณแหละ แต่คุณก็ต้องรักษามันไว้ แล้วก็ทำให้มันเติบโตในขณะเดียวกันนะคะ ในฉันพี่น้อง ญาตินะคะ ต้องมีการแบ่งปันกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องซื่อสัตย์นะคะ ต่อสิ่งที่ท่านให้มานะคะ อันนี้ก็คือเป็นความหมายนะคะ จากการเปิดไพ่ได้ในสิ่งที่บรรพบุรุษสื่อถึงคุณ ก็คือทุกอย่างที่เขามอบให้มารุ่นสู่รุ่นนะคะ ที่ปูทางให้มาทำตกตกตกต่อรุ่นต่อรุ่นมานะคะ ให้คุณแบบว่าสานต่อให้มันงอกเงยนะคะ แบ่งปันความอุดมสมบูรณ์นี้ให้ทั่วหน้าในระหว่างญาติหรือว่าฉันพี่น้องนะคะ ที่สำคัญต้องมีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่บรรพบุรุษมอบให้กับคุณนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ